ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
เฉินเซี่ยงพิจารณาดูแล้วจึงตัดสินใจใช้หลักการของแรงเสียดทาน เพื่อทดลองกับพลังสมุนไพรของผลแตงหยกสวรรค์ เนื่องจากยามนี้เขามีผลแตงหยกสวรรค์ค่อนข้างน้อย และในช่วงเวลาสั้นๆเขาจะไม่สามารถคัดลอกมันขึ้นมาในจำนวนมากได้ อย่างไรก็ตามหากว่าเขาใช้หลักการของแรงเสียดทานมันจะช่วยให้พลังสมุนไพรมีคุณภาพที่ดีขึ้น อีกทั้งยังส่งเสริมผลสรรพคุณให้มีปริมาณมากขึ้นแต่มันจะมีความเสี่ยงสูงหากว่าผิดพลาดเพียงเล็กน้อยจะทำให้ประสบความล้มเหลวทันที เฉินเซี่ยงได้ตัดสินใจอย่างเด็ดขาดแล้ว ดังนั้นเขาจึงเริ่มแบ่งก้อนกลุ่มพลังสมุนไพรสีขาวหยกให้เป็นห้ากลุ่มก้อนกลมลักษณะคล้ายดินเหนียวหรือดินปั้นแล้วจึงขับเคลื่อนพลังบริสุทธิ์จากแก่นเทพรวมถึงขั้นกระดูกเตรียมพร้อมต่อการควบคุมก้อนกลุ่มพลังสมุนไพรทั้งห้าให้กระแทกเข้าหากันอย่างรุนแรง หลังจากทุกอย่างพร้อมดีแล้วเฉินเซี่ยงค่อยๆสูดลมหายใจเข้าลึกๆแล้วจึงแค่นเสียงออกมาทันทีนั้นห้าก้อนกลุ่มพลังสมุนไพรได้เคลื่อนที่เข้าหากันอย่างรวดเร็วกระแทกกันในจุดศูนย์กลางอย่างรุนแรง เต่าเทพพิพรังสังสรรค์สั่นสะเทือนพร้อมส่งเสียงดังสนั่นเฉินเซี่ยงจำเป็นต้องใช้พลังขั้นสูงควบคุมสัมผัสศักดิ์สิทธิ์หากมีการควบคุมไม่ดีพอแรงเสียดทานนั้นจะส่งผลกระทบไปถึงสัมผัสศักดิ์สิทธิ์จนสร้างแรงสั่นสะเทือนไปถึงพื้นที่ทะเลเทพของเขาและมันจะทำให้เขาเวียนหัวได้ เกือบแล้ว เฉินเซี่ยงสามารถฟื้นตัวได้อย่างรวดเร็วจากนั้นเขาจึงควบคุมก้อนกลุ่มพลังสมุนไพรในเตาซึ่งยามนี้มันมีลักษณะเป็นมวลของแข็งคล้ายเนื้อหยกชิ้นเล็กๆกระจายอยู่ทั่วเตาปรุงยา มันกลายเป็นมวลของแข็งแล้วถ้าเริ่มการผสานควบแน่นมันจะต้องเป็นคุณภาพของผลึกหยก เฉินเซี่ยงอุทานขึ้น ในตอนนี้ถ้าเฉินเซี่ยงเริ่มการผสานควบแน่นมันจะได้เป็นเม็ดยาที่มีคุณภาพชั้นเลิศแน่นอนว่ามันจะให้ผลสรรพคุณที่รุนแรงขึ้น ทว่าเฉินเซี่ยงต้องการให้มันสมบูรณ์แบบที่สุด ดังนั้นเขาจะดำเนินตามขั้นตอนนี้ไปจนถึงที่สุดเสียก่อน การจะรวบรวมพลังสมุนไพรในลักษณะเศษส่วนชิ้นเล็กๆเหล่านี้ค่อนข้างยุ่งยากเฉินเซี่ยงควบคุมเตาเทพพิพรังสังสรรค์ปลดปล่อยเพลิงอันรุนแรงสกัดกลั่นพลังสมุนไพรที่เป็นเศษส่วนชิ้นเล็กๆให้มีความสมดุลเพื่อให้พร้อมต่อการผสานควบแน่น สำหรับขั้นตอนนี้เขาได้รับอำนาจพลังเพลิงจากเตาเทพพิพรังสังสรรค์เข้าส่งเสริมจึงเป็นเรื่องค่อนข้างผ่อนคลายทว่ามันยังใช้เวลาอยู่ไม่น้อย ยามนี้เฉินเซี่ยงเริ่มการรวบรวมชิ้นส่วนพลังสมุนไพรเข้าด้วยกันผ่านไปครึ่งวันเขาก็ได้รับก้อนกลุ่มพลังสมุนไพรลักษณะมวลแข็งคล้ายเนื้อหยก ซึ่งมันมีปริมาณพลังสมุนไพรที่เพิ่มมากขึ้น ในระดับนี้คงจะสามารถแบ่งก้อนกลุ่มจนได้เป็นยี่สิบเม็ด เมื่อเฉินเซี่ยงคำนวณเสร็จเขาก็ขับเคลื่อนทักษะกลั่นสวรรค์แบ่งก้อนกลุ่มพลังสมุนไพรเนื้อหยกออกเป็นยี่สิบก้อนกลุ่ม แค่ใช้สกัดกลั่นควบแน่นมันอีกครั้งก็จะประสบความสำเร็จ เฉินเซี่ยงมองไปยังก้อนกลุ่มพลังเนื้อหยกสีขาวยี่สิบก้อนกลุ่มซึ่งมันยังเป็นก้อนที่มีขนาดค่อนข้างใหญ่หากว่าควบแน่นมันจะมีขนาดเล็กลงคุณภาพสรรพคุณยาจะยิ่งทบทวี สำหรับขั้นตอนนี้ถือเป็นเรื่องที่ค่อนข้างยาก เพราะเขาจะต้องควบคุมก้อนกลุ่มพลังสมุนไพรทั้งยี่สิบก้อนกลุ่ม ทำให้เขาใช้เวลาไปอีกสอง วัน ในที่สุดก็สำเร็จ เฉินเซี่ยงนำเม็ดยาผลึกสีหยกยี่สิบเม็ดออกมาจากเตาเทพพิพรังสังสรรค์เม็ดยาเหล่านั้นดูคล้ายอัญมณีสีหยกที่แสนงดงาม ทั้งหมดยี่สิบเม็ด มันมากว่าการออกไข่เสียอีก สวิโยฉิงอุทานขึ้นพลางแล่นออกมาจากแหวนมิติ นางจ้องมองเม็ดยาสวรรค์ที่เฉินเซี่ยงเพิ่งจะปรุงเสร็จ ทางด้านเย่เอ๋อก็เช่นเดียวกันนี่เป็นครั้งแรกที่นางได้เห็นและสัมผัสกับเม็ดยาชั้นสวรรค์ที่ยังครุกรุ่น ฮ่าฮ่าข้ายอดเยี่ยมมากเลยใช่ไหม เฉินเซี่ยงหัวเราะพลางเยินยอตัวเอง เจ้าร้ายกาจที่สุด สวิโยฉิงค่อนข้างตื่นเต้นจนโผเขาจูบกับเฉินเซี่ยงอย่างดูดดื่ม นางมีความสุขมากที่คนรักของนางแข็งแกร่งเช่นนี้ เย่ เย่เอ๋อที่แลเห็นการจูบอันดูดดื่มของทั้งสองก็คาดเดาได้ทันทีว่าอีกไม่กี่อึดใจทั้งสองคนจะต้องทำเรื่องอย่างว่ากัน ดังนั้นนางจึงเร่งรีบกลับเข้าสู่แหวนมิติตามเดิม มันเป็นไปตามการคาดเดาของเย่เอ๋อเฉินเซี่ยงและสวิโยฉิงเข้าพัวพันผลัดกันระเรงรักอย่างเผ็ดร้อน หลังจากเสร็จกิจเฉินเซี่ยงได้เดินออกมาจากห้องลับที่ใช้ปรุงยาเมื่อมาถึงห้องโถงจึงได้พบสวีต้าจงพร้อมด้วยชายชราอีกหกคนซึ่งชายชราเหล่านั้นใบหน้าเต็มไปด้วยรอยเหี่ยวย่นผิวพรรณหมองคล้ำดูคล้ายตะเกียงไฟที่ริบหรี่จวนจะมอดดับลงเต็มที เฉินเซี่ยงนึกชื่นชมสวีต้าจงเนื่องจากเขาสามารถนำพาเทวจักรพรรดิสูงสุดที่ใกล้แตกดับให้มารวมตัวกันอย่างที่นี่ได้ตามที่ว่าไว้ เจ้าอันธพาลน้อยในที่สุดเจ้าก็ออกมาแล้วไหนเม็ดยาของเจ้า รีบหน่อยเธอมัวชักช้าพวกเขาจะสิ้นลมเอาได้สวีต้าจงกล่าวผ่านกระแสจิตอย่างกระวนกระวาย เฉินเซี่ยงเองก็คิดไม่ต่างกายเนื้อของชายชราเหล่านี้เริ่มปรากฏปราณแห่งความตายเปลือกตาเริ่มย่นต่ำลงหมายความว่าอีกไม่กี่ชั่วอึดใจชายชราเหล่านี้จะต้องแตกดับแม้ว่าทุกคนล้วนมีความแข็งแกร่งทว่าชายชราเหล่านี้กำลังเข้าสู่วาระสุดท้าย เฉินเซี่ยงเร่งรีบควักเม็ดยาที่เพิ่งปรุงเสร็จออกมามันเป็นเม็ดยาสวรรค์ที่มีกลิ่นหอมรุนแรงทันทีที่ชายชราสัมผัสกับกลิ่นหอมเปลือกตาที่เริ่มหรี่แคบใกล้จะปิดลงพลันได้เปิดออก มันเป็นเม็ดยาอะไรหรือ ชายชรารายหนึ่งถามขึ้นกายเนื้อของเขาเสื่อมสภาพลงเต็มทีจึงต้องใช้พลังเทพสร้างเป็นคลื่นเสียงเพื่อสอบถาม มันคือ เม็ดยาชีวาสวรรค์ เฉินเซี่ยงกล่าวขึ้นพวกท่านรีบกินมันลงไปก่อน เฉินเซี่ยงส่งมอบให้สวีต้าจงช่วยแจกจ่ายไปยังชายชรา หลังจากชายชราทั้งหกได้กินเม็ดยาชีวาสวรรค์ลงไปจึงปิดตาขับเคลื่อนพลังเพื่อย่อยสรรพคุณยาอย่างฉับพลัน ในจิตใจของสวีต้าจงยังค่อนข้างเป็นกังวลอยู่เขาร้อนใจและเกรงว่าเม็ดยาของเฉินเซี่ยงจะไม่ส่งผลแต่ในที่สุดสวีต้าจงก็ต้องตะลึงงันเนื่องจากชายชราที่กลืนกินเม็ดยาชีวสวรรค์เริ่มมีผิวพรรณเต่งตึงตามติดมาด้วยการเปลี่ยนแปลงสภาพกายเนื้อครั้งใหญ่ เฉินเซี่ยงและสวีต้าจงมองเห็นได้ชัดว่าใบหน้าที่เหี่ยวย่นค่อนๆเต่งตึงพร้อมเจือด้วยสีแดงผิวหนังที่แห้งกลับมาชุ่มชื้นคืนสภาพคล้ายเด็กแรกเกิดจากนั้นไม่นานใบหน้าของชายชราทั้งหกปรากฏแสงสีแดงพร้อมกับที่มีใบหน้าอ่อนเยาว์กว่าเดิม เดิม เดิมที่พวกชายชรามีรูปร่างผอมแห้งพร้อมแผ่นหลังที่โค้งงอทว่ายามนี้พวกเขากลับมาเป็นชายชราที่มีความกระฉับกระเฉงทั้งที่การกลั่นย่อยสรรพคุณยายังไม่สิ้นสุดเสียด้วยซ้ำทำได้ดีมากเด็กเหลือขอเจ้ายอดเยี่ยมจริงๆสวีต้าจงกล่าวด้วยความตื่นเต้นอย่างหาที่เปรียบมิได้เขาตบไหล่เฉินเซี่ยงหนักแน่นจนสถานไปทั่วทั้งแผ่นหลังจากนั้นจึงส่งกระแสจิตไปยังเฉินเซี่ยงว่าข้าอยากจะให้กำเนิดลูกสาวอีกสักสองถึงสามคนเพื่อให้เป็นรางวัลจริงๆมันจะดีที่สุดถ้าโยฉิงไม่รู้เรื่องนี้ เฉินเซี่ยงส่งแสกระจิตตอบโต้พลางหัวเราะ สวีต้าจงและเฉินเซี่ยงนั่งรอกว่าหนึ่งชั่วยามในที่สุดชายชราทั้งหกก็ลืมตาขึ้นดวงตาของพวกเขาเหล่านั้นเปล่งประกายแววตาสดใสแม้ว่าเส้นผมจะเป็นสีขาวแต่มันก็ขึ้นเต็มศีรษะท่าทางของพวกเขาดูมีชีวิตชีวายิ่งกว่าเมื่อก่อนเทียบดูแล้วก็ต่างจากเดิมชนิดหน้ามือเป็นหลังมือ อาวุโสรู้สึกอย่างไรบ้าง เฉินเซี่ยงกล่าวถามอย่างเร่งรีบเนื่องจากมันเป็นครั้งแรกที่เขาปรุงเม็ดยาที่มีสรรพคุณช่วยให้ยืดอายุขัยจึงไม่อาจรู้ผลลัพธ์ที่จะเกิด ดีมากข้ารู้สึกได้ว่าจะสามารถใช้ชีวิตได้อีก ห้าพัน ปี เม็ดยาชีวสวรรค์นั้นแสนวิเศษมากจริงๆไม่เพียงแต่จะช่วยยืดอายุขัยของพวกเรามันยังฟื้นฟูสภาพร่างกายให้กลับมาอยู่ในความแข็งแกร่งระดับสูงสุด ชายชรากล่าวอย่างตื่นเต้น ทางด้านชายชราที่เหลือยังไม่กล่าวสิ่งใดแม้ว่าพวกเขาล้วนเป็นเทวะจักรพรรดิสูงสุดแต่มุมมองที่มีต่อเฉินเซี่ยงนั้นเปี่ยมไปด้วยความเคารพและสรรเสริญต่างต้องการคุกเข่าลงเพื่อแสดงความขอบคุณไปยังเฉินเซี่ยงที่สามารถดลบันดาลชีวิตใหม่ให้แก่พวกเขา ขอบคุณอย่างยิ่ง ชายชรากล่าวด้วยน้ำเสียงหนักแน่นทางด้านชายชราคนอื่นๆจึงกล่าวขอบคุณไปยังเฉินเซี่ยงเช่นกัน แน่นอนว่าพวกเขารู้ดีว่าหลังจากนี้พวกเขาจะต้องทำสิ่งใดเพราะสวีต้าจงได้บอกกล่าวไว้ก่อนหน้าสำหรับพวกชายชราล้วนคิดว่าไม่มีสิ่งใดที่ยากลำบากเลยจะอย่างไรมันย่อมดีกว่าการนั่งรอความตาย เมื่อเฉินเซี่ยงได้สนทนากับกลุ่มชายชราทำให้เขาได้รู้ว่าแท้จริงแล้วชายชราเคยเป็นกลุ่มผู้มีอำนาจของขุมกำลังต่างๆบนดาวสวรรค์ซือหยวนเพียงแต่พวกเขาเริ่มชราภาพลงจึงเลือกที่จะซ่อนตัวและมองหาหนทางที่จะทำให้มีชีวิตอยู่ต่อไปได้ ในดาวสวรรค์สื่อหยวนแห่งนี้ยังมีขุมกำลังขนาดเล็กและกลางอยู่อีกมากมายขุมกำลังเหล่านี้มีการพัฒนาสาวกจนทะลวงสู่ขั้นเทวจักรพรรดิสูงสุดในครั้งอดีตสวีต้าจงรู้จักกับชายชราเหล่านี้อยู่ก่อนแล้วหลังจากที่เหล่าชายชราปลีกตัวจากความวุ่นวายสวีต้าจงมักจะไปหาพวกเขาเพื่อสอบถามข้อมูลอยู่บ่อยครั้งเมื่อนานๆไปก็ทำให้พวกเขามีความสัมพันธ์และเป็นดั่งมิตรสหายกัน ในตอนนี้พวกเขาได้กลั่นย่อยสรรพคุณของเม็ดยาชีวสวรรค์เรียบร้อยแล้วทำให้ความแข็งแกร่งของพวกเขากลับคืนจนเกือบจะสมบูรณ์พวกเขาไม่คิดที่จะกลับไปยังขุมกำลังของตนพวกเขาต่างตระหนักดีว่าหากจะต้องยืดอายุขัยอีกครั้งการอยู่กับสวีต้าจงย่อมเป็นทางเลือกที่ดีที่สุด ระหว่างนั้นสวีต้าจงได้ยินเสียงคนเคาะประตูจากด้านนอก จึงลุกเดินไปเปิดประตูพลันได้พบชายวัยกลางคนทันใดนั้นชายวัยกลางคนก็กล่าวขึ้นอย่างเร่งรีบ ท่านประมุขฝางจื้อเทียนมาที่นี่ที่สำคัญมันมาพร้อมกลุ่มคนจำนวนมาก ทั้งยังมีอาวุโสสามกับอาวุโสสี่ตอนนี้พวกมันกำลังบุกรุกเข้ามา หากเป็นเมื่อก่อนสวีต้าจงจะต้องกลุ้มใจอย่างแน่นอนแต่ยามนี้เขาหาได้กังวลใจไม่เพราะชายชราหกคนล้วนเป็นเทวจักรพรรดิสูงสุดที่ค่อนข้างแข็งแกร่งสำหรับผู้เชี่ยวชาญขั้นเทวจักรพรรดิสูงสุดย่อมมีทั้งผู้แข็งแกร่งและอ่อนแอ แน่นอนว่าชายชราเหล่านี้ได้ทะลวงสู่ขั้นเทวจักรพรรดิสูงสุดเมื่อนานมาแล้วพลังเทพของพวกเขาผ่านการขัดเกลาจนมีความบริสุทธิ์มากแม้ว่าจะไม่ได้อยู่ในช่วงอายุที่มีความแข็งแกร่งที่สุดแต่ถ้าเทียบกับเทวจักรพรรดิสูงสุดทั่วๆไปชายชราเหล่านี้ก็จัดว่าเหนือกว่ามาก พวกเราไปกันเถอะข้าอยากจะดูว่าสองชายชรารวมถึงไอ้พวกทรยศจะทำอะไรได้บ้างก่อนหน้านี้สวีต้าจงถูกใต้บัญชาจำนวนหนึ่งทรยศหักหลังจึงสร้างเป็นความโกรธแค้นให้กับเขาจนแทบคลั่งบัดนี้จิตสังหารของเขาพวยพุ่งพุ่งรุนแรงแต่ถ้าหากไม่มีลูกเขยยอดเยี่ยมอย่างเฉินเซี่ยงตอนนี้เขาก็อาจจะตกอยู่ในสถานการณ์ความเป็นตาย ผู้อาวุโสทั้งหลายรอสัญญาณจากข้าหากว่าข้าส่งสัญญาณจงเข้าต่อสู้ด้วยพลังเต็มที่และอย่าได้เมตตาพวกมัน สวีต้าจงกล่าวไปยังชายชราทั้ง หก สบายมากพวกเราเพิ่งจะฟื้นตัวจึงกำลังต้องการจะเปรียบเทียบพลังดูว่าพวกเราอ่อนไหวขึ้นจริงหรือไม่ชายชราผู้หนึ่งหัวเราะเบาๆสวีต้าจงเดินนำเฉินเซี่ยงและชายชราทั้งหกออกไปด้านนอกทันที ด้านนอกตำหนักของสวีต้าจงเป็นลานกว้างขนาดไม่ใหญ่นักเพียงออกมาจากตำหนักพวกเขาก็พบเห็นผู้คนยืนอยู่ในลานกว้างแห่งนั้นจนดูแน่นขนาด เฉินเซี่ยงจ้องมองไปยังฝางจื้อเทียนยามนี้มันกำลังยืนตระหง่านอยู่ด้านหน้ากลุ่มคนจำนวนมากซึ่งตัวมันกำลังจ้องกลับมาที่เขาด้วยสายตาอาฆาตเนื่องจากวันที่มันพ่ายแพ้ต่อเฉินเซี่ยงนั้นนับเป็นวันที่อัปยศที่สุดในช่วงชีวิตของมันแล้วสำหรับการที่เฉินเซี่ยงได้แต่งงานกับสวีโยฉิงนั้นมันหาได้เก็บมาใส่ใจไม่แต่สิ่งที่มันให้ความสำคัญอย่างที่สุดคือการทวงคืนเกียรติและศักดิ์ศรี พวกเจ้าคิดจะทำอะไร สวีต้าจงตวัดลั่นไปยังกลุ่มเบื้องหน้าสายตาดุดันกวาดไปเรื่อยๆโดยจับจ้องทีละใบหน้าเขาไม่หวัดหวั่นต่อฝ่ายตรงข้ามเลยแม้แต่น้อย ไม่มีอะไรพวกเราแค่คิดว่าท่านไม่เหมาะที่จะเป็นประมุขนิกายพวกเราจึงมาพูดคุยกับท่านในเรื่องตำแหน่งประมุขนิกายเสียงตอบดังขึ้นมาในทันทีนึกไม่ถึงเลยว่าเจ้าของเสียงจะเป็นฝางจื้อเทียน โอ้ เจ้ากำลังคิดว่าตำแหน่งประมุขไม่คู่ควรกับข้า สวีต้าจงกล่าวพร้อมใส่แยะยิ้ม เมื่อได้เห็นท่าทีของสวีต้าจงที่ยังคงใจเย็นอยู่ก็ทำให้ชายชราและฝางจื้อเทียนรวมไปถึงคนอื่นๆในฝ่ายมันต่างพากันสงสัยเพราะตอนนี้พวกมันรู้ดีว่าฝ่ายของสวีต้าจงไม่ได้มีความแข็งแกร่งเหมือนแต่ก่อนแล้ว มีชายชราสองคนยืนอยู่ข้างกายฝางจื้อเทียนพวกมันค่อนข้างชราภาพมากเข้าใจได้ทันทีว่าจะต้องมีอายุขัยเหลือไม่มากเฉินเซี่ยงจึงคาดเดาได้ว่ามันจะต้องเป็นอาวุโสสามและอาวุโสสี่เป็นสองชายชราแห่งกลุ่มอำนาจทั้งสองที่สวีต้าจงเคยบอกว่าเดิมทีพวกมันไม่ฝักใฝ่ฝ่ายใด ตำแหน่งประมุขนั้นจะต้องมีทั้งความแข็งแกร่งและอำนาจไม่เพียงเท่านั้นแล้วจะต้องมีความสามารถในการช่วยเหลือดูแลสาวกในนิกายทั้งหมดท่านทำให้นิกายสื่อหยวนเสื่อมเสียเกียรติลงผู้เชี่ยวชาญในนิกายต่างไม่เชื่อฟังท่านแล้วหากหากว่านิกายสื่อหยวนต้องพบกับสถานการณ์ที่ยากลำบากท่านจะไม่มีความสามารถมากพอที่จะพานิกายให้ข้ามผ่านวิกฤตเหล่านั้นได้เพราะจะไม่มีผู้เชี่ยวชาญที่แข็งแกร่งคนใดยอมอยู่เคียงข้างกับท่านฝางจื้อเทียนกล่าว สวีต้าจงหัวเราะพลันใครบอกว่าข้าไม่มีผู้แข็งแกร่งคอยเคียงข้าง อยากจะประลองสักหน่อยไม่ดูว่าคนของข้ากับคนของเจ้าฝ่ายใดจะแข็งแกร่งกว่ากัน มีแค่มันอย่างนั้นหรือ ฝางจื้อเทียนมองไปยังเฉินเซี่ยง ทำไมหรือ หรือเจ้ากำลังจะบอกว่าเขาอ่อนแอ แต่ข้าจำได้ว่าเจ้าพ่ายแพ้เขาจนยับเยิน สวีต้าจงกล่าว หากว่ามันเอาชนะข้าได้ข้าจะลืมเรื่องทั้งหมดแต่แน่นอนว่าตอนนี้มันจะไม่สามารถเอาชนะข้าได้อีกต่อไปแล้วฝางจื้อเทียนยิ้มเยาะในวันนั้นข้าทำพลาดไปเป็นเพราะข้ากำหนดไม่ให้ใช้อาวุธเทพจึงส่งผลให้ความแข็งแกร่งโดยรวมของข้าถูกลดทอนลงไปมากข้าก็เลยพลาดท่าเสียทีต่อมัน เจ้ากำลังจะหมายความว่าหากว่าใช้อาวุธจะเทพเจ้าจะเอาชนะเขาได้งั้นหรือ สวีต้าจงกล่าวยิ้มยิ้ม ข้ามีอาวุธเทพที่แข็งแกร่งมันถือเป็นส่วนหนึ่งในความแข็งแกร่งของข้าแน่นอนว่ามันสามารถใช้อาวุธเทพเพื่อกับข้าได้เช่นกันแต่คิดว่าจะต้องค้นหาอาวุธเทพที่ดีๆสักหน่อย กล่าวจบฝางจื้อเทียนได้นำดาบหน้ากว้างสีม่วงเข้มออกมากระชับไว้ ทันทีที่ได้แลเห็นดาบหน้ากว้างสีหน้าของสวีต้าจงพลันแปรเปลี่ยนไม่แปลกใจเลยที่เจ้าย้ายข้างไปอยู่กับพวกมันเพราะแบบนี้สินะ อาวุธเทพชั้นเซียนดาบสวรรค์สื่อหยวน มันเป็นอาวุธเทพที่จักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่แห่งดาวสวรรค์สื่อหยวนใช้งาน ชายชราด้านหลังสวีต้าจงกล่าวขึ้น โดยทั่วไปแล้วอาวุธและอุปกรณ์เทพชั้นราชันก็จัดว่าทรงพลังมากแล้วซึ่งเทวจักรพรรดิสูงสุดมักจะเลือกใช้เป็นอาวุธคู่กาย แต่ถ้าเหนือกว่านั้นขึ้นไปจะเป็นอาวุธและอุปกรณ์เทพชั้นสวรรค์เหนือกว่าชั้นสวรรค์คือชั้นเซียนแน่นอนว่าอาวุธและอุปกรณ์เทพชั้นเซียนนั้นหายากมากในดาวสวรรค์สื่อหยวนมีเพียงไม่กี่ชิ้นเท่านั้น การครอบครองอาวุธเทพที่ทรงพลังย่อมส่งเสริมความแข็งแกร่งให้กล้าแกร่งยิ่งขึ้นแต่ถ้าไม่สามารถใช้งานอาวุธที่ทรงพลังได้เต็มประสิทธิภาพความแข็งแกร่งที่สมควรได้รับก็จะลดทอนลงมา ไม่รู้เลยว่าเฉินเซี่ยงยังสติดีอยู่หรือไม่เพราะทันทีที่เขาได้เห็นดาบสวรรค์ซือหยวนตัวเขาก็ร้อนรนจนแทบทนไม่ไหวเขาอยากทดลองใช้ดาบเก้าชั้นฟ้าเข้าฟาดฟันกับมันทดสอบดูว่าจะสามารถตัดขาดมันได้หรือไม่ชั่วขณะนี้จิตใจของเขาเกิดเป็นความกระสันและกำลังถูกกระตุ้นรุนแรง สวีต้าจงหากเจ้ายอมมอบตำแหน่งประมุขให้กับฝางจื้อเทียนพวกเราจะปล่อยให้เจ้าไปจากดาวสวรรค์ซือหยวนอย่างปลอดภัยแต่ถ้าไม่หือหือพวกเราคงจะต้องหลั่งเลือดของเจ้าอาวุโสสามกล่าวขึ้นปลายเสียงของมันแตกออกเป็นคำราม มันไม่จำเป็นต้องมีสงครามนองเลือด สำหรับเรื่องที่ฝางจื้อเทียนจะรับตำแหน่งประมุขคิดว่าความแข็งแกร่งของมันยังไม่เพียงพอหากว่าข้ายอมรับคำท้าทายและเอาชนะมันในการประลองได้พวกเจ้าจะยอมรับในความแข็งแกร่งของท่านพ่อหรือไม่ เฉินเซี่ยงกล่าวขึ้นเสียงดัง นี่เจ้าไม่กลัวตายเลยหรือไง ฝางจื้อเทียนหัวเราะเย้ยหยันก็ดีเหมือนกันวันนี้เรามาประลองกันอีกครั้งและครั้งนี้ข้าจะกุดหัวเจ้าด้วยดาบเล่มนี้เอง เจ้าหนูให้ข้าออกไปสู้กับมันเถอะ ดาบสวรรค์ซือหยวนไม่ง่ายที่จะต้านทาน สวีต้าจงฉุดไหล่เฉินเซี่ยงพลางกล่าว ท่านพ่อตาจงเชื่อมั่นในตัวข้า เฉินเซี่ยงสยะยิ้มไปยังสวีต้าจง สวีต้าจงครุ่นคิดก่อนจะพยักหน้าเช่นนั้นเจ้าต้องระวังให้มาก ตั้งแต่ได้รู้ว่าเฉินเซี่ยงสามารถบรรลุเม็ดยาชั้นสวรรค์ได้สวีต้าจงก็พอจะคาดเดาได้ว่าเฉินเซี่ยงจะต้องมีพลังมากมายและไม้ตายที่ซ่อนเร้นอยู่ ดังนั้นเขาจึงไม่นึกกังวลมากนัก เจ้าไม่กลัวว่าโยฉิงจะต้องเป็นไม้ตั้งแต่ยังสาวบ้างหรือ ฝางจื้อเทียนกล่าวล้อเลียนแต่อย่าห่วงประเดี๋ยวข้าจะดูแลนางให้อย่างดีฮ่าฮ่า ในทันทีนั้นสีหน้าของเฉินเซี่ยงกลายเป็นเยือกเย็นอย่างที่สุดสำหรับเฉินเซี่ยงแล้วการนำเรื่องของคนที่เขารักหรือบุคคลที่เขานับถือมาล้อเล่นนั้นถือเป็นเรื่องต้องห้าม จะเริ่มได้หรือยัง เขาถามขึ้นด้วยน้ำเสียงอันเย็นเยือก รอให้จัดตั้งข่ายพลังยับยั้งเสียก่อน เพราะหลังจากนี้ตำหนักประมุขจะเป็นของข้าข้าไม่อยากให้มันกลายเป็นซากปรักหักพังฝางจื้อเทียนกล่าว ข่ายพลังยับยั้งได้ติดตั้งอย่างรวดเร็วเมื่อเสร็จสรรพเฉินเซี่ยงและฝางจื้อเทียนได้เดินเข้าไปอยู่ด้านในม่านพลัง ฝางจื้อเทียนค่อนข้างมั่นใจในตนเองเนื่องจากมันมีดาบสวรรค์ซือหยวนอยู่ในมือจนทำให้มันคิดว่าจะสามารถเอาชนะสวีต้าจงได้แม้สวีต้าจงจะเป็นอาจารย์ที่ปลุกปั้นมันมา มันก็หาได้สำนึกบุญคุณไม่อีกทั้งมันยังคิดจะเอาชีวิตของสวีต้าจงด้วยซ้ำไป
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ